ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้มาดูเป็นพระเมืองกาญจน์นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมะนูนะ นี่ครับ วัดจันเดย์นะครับอ่านี้ อ่าสวยงามนะสวยงามมากนะครับองค์นี้แกะได้สวยดีจริงๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่ารายละเอียดจีวงจีวรหลวงพ่อเป็นริ้วเป็นชั้นนะโอ้โหสวยนะสวยมากอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับหน้าเนี่ยลึกคมชัดนะการแกะที่ลงรายละเอียดดีจริงๆเห็นไหมพวกเม็ด จุดดูเยอะแยะเลยนะพวกเม็ดขึ้นตามขอบข้างเนี่ยเพื่อนๆนะ ขึ้นเป็นเม็ดดีเลยผิวตึงคมชัดแบบนี้แท้เพื่อนๆแท้ นี่ครับเห็นไหมด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับธรรมชาตินะ ความแห้งของลมดำแล้วเห็นไหมครับ แก๊กแล้วเห็นไหมแห้งแก๊กเลยนะ วัดจันเดย์นะเพื่อนๆตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมินะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวเราก็ดูด้านหน้าลงกล้องกันนะ เพื่อนๆ ภาพรวมเนี่ยดูดีเลยสวยมากตรงนี้ อ่ะมาลงกล้องกัน อ่าลงกล้องเนี่ยเราก็ดูจีวรหลวงพ่อนะครับโอ้โหเป็นไง เห็นไหมครับมีเสี้ยนตามจีวรได้เห็นไหมครับ เพื่อนๆพลิกดีๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับสังเกตนะครับ เส้นตรงจีวรเนี่ยปลอมได้ยากนะครับปลอมได้ยากมากแบบนี้ พอค่อนข้างเรียวคมแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับเม็ด ดวงตาหลวงปู่เนี่ยครับเห็นไหมครับทางด้าน ขวามือเราดวงตาซ้ายของหลวงพ่อเนี่ยจะขึ้นหรือคมชัดนะครับเพื่อนๆตะแคงอย่างเงี้ยตะแคงอย่างเฉียงแบบเนี้ยส่องกับแสงเห็นไหมโอ้โหเป็นไงเพื่อนๆเป็นเม็ดเลยนะครับ อ่าลึกคมชัดนะ อ่า โอเคเลยละเพื่อนๆองค์นี้ เห็นไหมเพื่อนๆก็ดูอ่าเส้นหูหลวงปู่ก็ได้นะเห็นไหม ทางด้าน หูซ้ายหลวงปู่หรือว่าหูทางด้านขวามือเราหน้าตรงเนี้ยนะครับ อ่าจะมีเส้นคมๆนะหนึ่งเส้นใช่ไหมเป็นฟิบมาเนี่ยเห็นไหม อ่าแล้วดูหูหลวงปู่เห็นไหมครับเขาแกะเนี่ยเป็นสันลึกคมชัดลงไปเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าคือแบบองค์เนี้ยแกะได้แบบ สุดๆนะแกะลงรายละเอียดเนี่ยสุดๆไปเลยนะครับสวยงามมาก อ่า เห็นไหมครับพวกเม็ดอะไรเรียงตัวกันลึกคมชัดนะ พระอาจารย์มนูนะครับเห็นไหมตัวอักษรเนี่ย คมชัดทุกตัวนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเด้งๆนะครับเด้งๆ อ่า เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นดวงตาอ่า ทางข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเม็ดอ่าให้เราสังเกตทั้งสองข้างเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าเปลือกตรงเปลือกตาหลวงปู่เนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นที่เขาแกะคมๆนะครับเห็นไหมครับ คือคมมาเพื่อนๆแบบนี้คือคมมากอะเพื่อนๆเนี่ย อ่า คือแบบอย่างเงี้ยปลอมไม่ได้นะครับพวกความลึก ลงไปแล้วเป็นเส้นคมๆแบบนี้เพื่อนๆปลอมยากอะ เห็นไหมครับพวกเส้นผมหลวงปู่เนี่ยยังคมนะครับพระแท้คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูตรงไหนก็ได้นะครับพระแท้เนี่ยเราดูตรงไหนเราสังเกตตรงไหนเนี่ยถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะเขาจะเหมือนกันนะคือแท้เหมือนกันมาจากบล็อกบล็อกเดียวกันเนี่ยรายละเอียดความคมชัดต่างๆเนี่ยจะเท่ากันนะครับ อ่าเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับรอยริ้วจีวรเนี่ยนะครับคือจะมีเส้นๆซ้อนๆอยู่ด้านในคือเขาอาจจะแกะผ้าเนี่ยหรือว่าเขาอาจจะพยายามทำให้เหรียญดูเหมือนมีชีวิตนะครับมีเป็นรอยเสี้ยนรอยอะไรฟึบฟึบฟึบเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสวยงามมากนะแบบนี้ ผม ชอบจริงๆนะเหรียญเนี่ยคือส่องไปคือแบบถ้าเป็นพระแท้ที่แกะโหดๆแกะสวยๆแบบนี้ คือชอบมากนะครับเราเราส่องไปเนี่ยเราจะเพลินนะครับ เพราะว่าการแกะที่แบบเหมือนเหรียญมีชีวิตแบบนี้คือแบบลงรายละเอียดเยอะๆนะครับแบบนี้สวยงามนะ แล้วก็เป็นดูง่ายด้วยนะครับยิ่งรายละเอียดเยอะยิ่งดูง่ายนะครับเพราะว่าปลอมยากนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับข้าวสนิมตรงยอยักษ์เนี่ยสนิมเขียวอันนี้ก็อยู่ในพระเทนะครับ แล้วก็พวกผิวม่วงๆลุงๆแบบนี้ เป็นพระผิวเดิมนะแบบนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเราพิจารณาด้านหน้าเนี่ย ก็เกือบร้อยแล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยเราต้องดูทางหน้าและหลังนะเพื่อนๆถึงเราจะได้หน้าเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วเราก็พลิกดูหลังหน่อยนะครับเพื่อจะเป็นองค์ประกอบให้มันเกินร้อยมั่นใจไปเกินร้อยเลยเพื่อนๆเราจะได้แบบแน่ๆเพื่อนๆวัดจันดีอย่างที่บอกไปนะครับ เห็นไหมคือผิวหน้าเนี่ย อาจจะไม่โดน กระทบเยอะเช่นเขาวางไว้อย่างเงี้ยหลังเนี่ยก็จะไปโดนกระทบกับ หิ้งกับเหรียญอื่นบ้างครับด้านหน้าเนี่ยอาจจะกระทบไม่เยอะไงเพื่อนๆทำให้ด้านหน้าเนี่ยผิวยังมีลุงๆแซมๆอยู่นะครับเห็นไหมยังไม่แห้งเท่าข้างข้างหลังอ่ะคือข้างหลังแห้งกว่านะครับแบบนี้ ยิ่งดูง่ายไปอีกนะเพื่อนๆเพราะ พระเนี่ยเขาอาจจะวางมาอย่างเงี้ย แล้ววางไว้อย่างเงี้ย พอเก้าตัวไปเนี่ยความแห้งโดนอากาศโดน พื้นผิวขูดกับเหรียญอื่นหรือว่าโดนเหรียญอื่นมากระทบมาแนบเนี่ยทำให้ผิวรมดำเนี่ยหลุดล่อนไปแห้งแกกแบบนี้นะครับเห็นไหม คือจะแห้งเดิมๆแบบนี้ เขาจะแห้งมากนะครับ เห็นไหม เราสัมผัสได้เลยนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ยอาจจะแห้งกว่าด้านหน้าเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับ คือเห็นผิว รมดำเปิดนะครับเห็นไหมเห็นผิวทองแดงที่เป็นเนื้อในอย่างเงี้ย เห็นไหมครับแห้งแก๊กๆเลยนะครับอันนี้ผิว จะเริ่มมีสนิมเขียวขึ้นเล็กน้อยแล้วแซมๆแล้วเห็นไหมเริ่มละเริ่มละ <laughs> โอเคครับ ก็เป็นธรรมชาติผาเทนั่นแหละเพื่อนๆเห็นไหม คือแบบเขาจะผิวแห้งอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ยนะเห็นไหมชัดเจนเลยเราพลิกกับแสงวันเนี้ย คือแห้งแก๊กๆอย่างเงี้ย คือฟึบฟึบฟึบแบบเนี้ยคือ แห้งแบบ อ่าผิวผิวหิ้งนะไม่ได้แห้งใช้มานะครับแบบนี้คือแห้งแบบอยู่บนหิ้งๆเนี่ยเขาบอกผิวหิ้งเป็นไงเนี่ยเป็นเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมเราซ่องลมรมดำผิวหิ้งเนี่ย คือแคปรูปไปได้เลยนะครับรมดำจะสไตล์นี้แทบทั้งหมดนะถ้าเป็นพระที่อยู่ในราวปีสองพันห้าร้อย สามสิบขึ้นมาหรือว่ายี่สิบขึ้นมาเนี่ยคือรมดำเก้าตัวเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยสไตล์เนี้ยเพื่อนๆเท่าที่ผมดูมานะครับเท่าที่ผมดูมานะถ้าผิดถูกยังไงขออภัยนะครับคืออย่างเงี้ยรมดำเดิมนะครับไม่บิวไม่แต่งไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอย่างเงี้ยแห้งแก๊กๆเลยนะครับ โอเคนะเพื่อนๆอ่าเห็นไหมครับ เราเนี่ยพิจารณาธรรมชาติพร้อมกับความคมชัดได้นะครับความตึงความเรียบของพื้นผิวเหรียญนะ อ่า คือแบบนี้เกินร้อยแล้วเพื่อนเกินร้อยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าและด้านหลังรวมถึง พื้นผิวเหรียญด้วยนะครับ โอเคเพื่อนๆประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมด้านหลังแห้งแก๊กกว่าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยยัง ผิวออกลุงๆมันๆอยู่ฮะเห็นไหมเห็นไหม เราเนี่ย พิจารณาได้นะครับเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยถึงเป็นเหรียญเดียวกันเนี่ยด้านหน้าและด้านหลังอาจจะผิวไม่เท่ากันได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้นี่ว่า ด้านหน้าเนี่ย ไปเจออะไรมาบ้างด้านหลังไปเจออะไรมาบ้างนะครับเขาอยู่คนละด้านกันไม่จำเป็นต้อง เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับอย่างเนี้ยดูง่ายเลยนะครับเพราะว่าคือถ้าเขาไปพยายามไปชุบไปทำผิวเนี่ยทางด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆแบบเนี้ยไม่ทำแน่นอนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะครับเรามาศึกษาร่วมกันนะถ้า ผิดเนี่ยก็ตักเตือนกันได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างนะครับไม่ถือโทษโกรธกันนะเรา มีความรู้เนี่ยเรามาแบ่งปันกันนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ